ซุ่มกัน กินข้าววัด ทำงานช่วยวัดเตรียมงานฉลองอุโบสถพุ่นละเดือนกุมภา วันที่สี่ห้าหกเจ็ดแปดกุมภาปีหกแปดนี่แหละที่ฮอดที่ถึงนี่แหละ เด้อมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่เวง
กินน้ำกันด้วยนะกินกินบ่เหมือนดอกแม่มก
โอ้ยได้กินหลาย
ได้กินหลาย <coughs> เริ่มตั้งมือสิหลายเขาน่ะ แล้วกิน
ไปเอาน้ำใหม่บ่
เมื่อใดมีผู้บริจาคมาหลายก็หลายเด้อแม่พ่อนี่ตัวใดเฮ็ดหมดเด้อ
ว่าท่านเห็นแล้วปากอาจารย์มูไปก็ไปเขาว่าซี่
เอาหน่อไม้ต้มอยู่พี่เด้อ
ไม่
อ๋อ นี่แม่ต้มหน่อไม้
ได้
เด้อนี่
รับปากว่ามูไป
เออ นี่ต้มไว้ทานอยู่นี่
เอาว่าเขาไปกินเต้นยิบเถอะ
เอามาขึ้นสามมือแล้ว
ทุกเจ้าเนี่ยเป็นทุกเราเนี่ย
พอเคน ไปหาหน่อไม้บ่เฮา พุ่นว่าสิไป ว่าสิไปพุ่นเด้ อันเมืองเลื่อยแม่พานไอเอราวัณแม่ โทรไปเป็นวัดเพิ่นแม่
โอ้ มีมีผู้แล้วเนาะ
มีผู้แล้วเฮาขึ้นไปหาเทิงวัดเลยนะ เขาเจ้าว่ามันกำลังเกิดไหม
ว่าผู้มาอยู่ในห้องนี่
แม่น
เดี๋ยวนี้มันคือตะกี้แล้วค่ะ
วัดนางค่ำน่ะ
แต่มีผู้มีหมอว่าแล้วคืออยู่
มีสองวัด วัดติดผู้ผู้ติดวัด
นั่นไงอยู่กับตาข่อยก็เต็มอยู่นั่นน่ะ
ไปเศร้า
เพิ่น เพิ่น โทรไปถามเพิ่นว่ากันมากันมาเลยมันกำลังออกนะ
โอ้ไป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  เอาเราเอารถที่แต่งนี่เราไปมันเบิดหลายคน
เฮาเฮาไปเห็น
ไฟไหม้หมอไฟไหม้หมอ
โอ้ยของข่อยข่อยยังอยู่ใหญ่
เฮาออกมาเฮ็ดใส่ถุงไว้จังซี่แหม
พ่อตา นี่เนาะ แต่ว่าหมู่นึงเขาจะว่าตั้งกัน ไปสองศาสตร์ว่าเป็นจีอุทยานเที่ยงเนาะ
มันบ่แม่นวัดจังซี่มันมันยากไหมเฮาบ่เฮาบ่แม่นคนพื้นที่มันก็ไปยากกว่าเนี่ย
อาจเกิดเขามาว่าอะไร
แม่น
เอาเอานั่นเบานี่ตานั่งหันหลังนั่ง
แม่น
เอาแต่มันเรียนทำไม
เอาคือนี่
ไปกับไป
ยังไม่ก็ได้
ยังไม่ก็ได้เลย
กินบ่ผู้ใด ผู้เฒ่าอยู่หันบ่กินบ่
บ่เขาก็กินหรอก
กินทำไม คือเห็นตัวคุณมันก็มาหา
กี้กี้ยังไปอีกเนี่ย
ผู้ดีผู้ดี
สามสามสูตรเหรอพี่
แตงนี่บ่ล่ะอ้าวไม่กินตำแตงกิน
โอ้หลายคน
เอาทอดปลาได้ป่ะ ไอ้นี่ทอดปลา
เอาลงนี้เอาลงนี้ย่าที่
นี่ฮะ ทอดแบบไหน ได้ทอดไหมเสียวะ
พ่อไป
ว่าผู้ใด ยืมไปส่งแม่อยู่ในข้าวเลยนะ
ถ้ามันออกถ้ามันดาวมันออกมาหลาย
ใครล่ะแน่บ่เห็น
แต่จะได้ไม่เห็นเจ้าอ่ะ
แมน เอาออกมาเฮ็ดมาใส่ถุงไว้นะ ไว้ไว้
จ้าเด้มาแต่เจ็ด
งานนี่ก็มันได้หลายถุงมันถึงว่า
ได้หลายอยู่
ใส่อันนั้นอันนี้
เรียนอยู่ในประตู
เพราะอะไรนะเขาจะซื้อแต่สวยมากโอ้ความพิษสวยสวยไม่ นี่ซุปมันนั่น
ไม่เนี่ย
โอ้ย
แจก
มามามายายแหลม
ได้ละผู้ชายแหลม
ยายไหมมากินข้าวก่อนนะยายไหมมื้อนี้เรากินหลาย
บ่เห็นจังมือจังมือ วันนี้ได้ไปบ้านสีว่าวัน
นี่มาถึงยางหนัก
เอา
นักตุนนักตุน
เรียนครับบ้านเขารอบแข่งไว้หนึ่งวันรอเขาสองรอบที่สองวันแล้วที่แข่ง
ตำรวจยังไม่มี
เอาเจ้าพี่เอาพี่
เอาไปว่าคือ
เอามาลูกของมาเป็นอะไรคือเลย
เอาไป
ของเขาวัดบ่เอื้อเอามาใส่เลยบ่ต้องเอาโจ๊กใส่จานมันของเขาเอาใส่ถุงไว้เนาะใส่ได้ไหมยัง
ๆงานเอามาใส่นะผู้ก็เจ้าท่านมากเขาเจ้าจะได้บุญนำ
จ้าใส่ย่ำซี่แล้วพระอาจารย์
นี่ว่าปลาปิ้งสดบ่มีสดทั้งนั้นคือแต่จอบแท้ เอ้ย
ที่เด้อพระกระเทียม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเบิ่งอยู่ดอกแล้วไปอันนี้แห้งย่านก็เอาอยู่นะ
เนี่ยคนเดียวเบิ่งกันดอกว่านี่หม่ำบ่
มีบอยข้างใน
บ่กันอย่าให้เพิ่นเอิ้นเอาเพิ่นเพิ่นบ่ใส่ปากนะ
เออ
เอาเดี๋ยว เนี่ยเพิ่นสิเลี้ยวเบิ่ง
ดูไรมันสิคลั่ม
มากินผู้เดียวได้ตู้โลก
เอาอย่างเงี้ยน้อยตัวถามหา
มีแต่คุยคือกันเลย
โอ้ยพี่นะเชื่อพี่
เอาน้ำ
พริกมันไม่หม่ำ
เฮ้ยมันไม่หม่ำอยู่พี่เหรอ
คุยเอา
น้ำใส่พริกดิบรส <coughs> โอนพริกสุกรส
เอากินข้าวเจ้า
คนมุมที่บ่มาต้น
บ่มามือเรื่อง
เที่ยงหมอกับประมาณ
ต้องลง
หมอลงแพ้
ตอนนี้
เอ้า
โอ้แล้ว
ลงแล้วบ่ หมดเวลาลงแล้วติ
ตาก็คือ
ไปรักกัน
โอ้
หาเงินยังไงกันนี่
ไปไปลิซ่าไปลิซ่ามัน
ไปตัวมันเบิดหลายงวดแล้วเด้ <laughs> มันบกกับปงแล้วเด้
ยินบ่แม่ด่าถามหมดแน่อะไร
ที่
ตรงข้างฟ้า
เอาดีว่าเสียงเอาไว้
นับบางคนนับบางคนเฮานี่แหละคนมาแสดงกับท่านแหละเลขอยู่นี่แหละ
นับเป็นเรื่องดี
งาน
นับแม่นกับแม่นเลยดิ
เยี่ยมครับ ผมบอกเรื่องคุณ เยี่ยมเยี่ยมบ่
ถามได้บาทไหม ถาม ไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเจ้าพอว่าบ่เอาไง
ๆเอาแต่ว่ายังกันล่ะ
บ่
โรเบิร์ต โรเบิร์ตมานั่งเฝ้าไว้
นั่นน่ะในกระตาเอาได้ถุงได้ถังไว้
อืม
อันนั้นล่ะ
โรเบิร์ต
ยังไม่เลิกยังหาฝนตก
นี่เฮ็ดห้องน้ำ นี่ห้องน้ำพูน
ตามยี่สี่เดือนมา
เฮ็ดงานวัด
เก็บผักกินเด้อ
แต่ก่อนมันมีห้องน้ำอยู่นี่ทุบออก นี่อยู่นี่ได้แหละทุบออกปุ๊บ เลยไปสร้างบนกับโมเดลเก่า หลังคากับอันเก่าหัวส้วมกับอันเก่า อีอันเก่าบดเปลี่ยนตั้งแต่ปูน นะ เปลี่ยนแต่ปูนแต่โครงสร้างมันใหม่ ก็ได้ตอนนี้กำลังปู ปูกระเบื้องอยู่ ได้ห้องสองห้องแล้วล่ะ จำนวนสิบห้าห้องห้องน้ำ อันนี้ก็ที่ถม นี่ก็ที่ถม ถม ถมขึ้นมาจังน้อย มองนี่ก็มองล่างถ้วยล่าง หยังก็เอาไว้ทั้งนอก บ่บ่เอาไว้ทั้งในมันจิ มันจะกีดของมันจะกีดมองว่างของว่างหยังนี่นี่ ได้เอาไว้ข้างนอกนี่ ข้างนอกก็เฮ็ดแบบนี้สิ แต่ย่ำย่ำสิล้างถ้วยเขาก็เดมือไปเลยหมองกอกน้ำก็อย่างนี้ กอกน้ำก็ไว้นี่ ย่ำเขาก็ใส่สายยางมาเนี่ยมาล้างถ้วยนี่ เอากระมังเอา กระมังมา ล้างถ้วยล้างเขาก็งุ้มปุ๊บ ไก่ๆน้ำไหลลงไปพูน น้ำไหลลงที่ <coughs> เป็นน้ำไหลลงที่ อันนี้ก็เป็นมองมองล่างถ้วยมองนึงอีก นั่นเฮ็ดท่อน้ำไว้หั่น น้ำบ่ให้ไหลลาดลงไปทั่วทีบทั่วเดียน อันนี้ก็คือเฮ็ดเฮ็ดท่อ ท่อลงนี่ แม่นว่าน้ำไม่ยังมาใส่ก็เกิดก็ ก็บ่เต็มเป็นเพราะว่าปูนว่างท่อลงไหลลงบุญฮอดเขื่อนอุบลรัตน์กักเลนลงน้ำน้ำเสียท่อน้ำเสียลงจากขั้ว วัดเพราะว่าวัดนี่มันติดกับเขื่อนก็เอาลง ท่อน้ำ ขนาดสามสิบ เส้นผ่าศูนย์กลางสามสิบเส้น วางลงไปเลย ฮอดเขื่อนเลย อันนี้คือวางแผนของการ เฮ็ดโรงครัววัด เตรียมงานเตรียมการก็ได้เฮ็ดให้มันดีให้งามใส่วัดใส่วานั่นล่ะเตรียมงานก็ส่วนหนึ่งเฮ็ดใส่ดีใส่งามของวัดก็ส่วนหนึ่ง เฮ็ดให้มันเจริญรุ่งเรืองเฮ็ดให้มันดีมันงามใส่ ใส่ใจเจ้าของใส่การกระทำของเจ้าของก่อนสิหมดลมหายใจ ยังมีโอกาสวาสนาได้สร้างได้แปลงก็เฮ็ดไปพาญาติโยมเฮ็ดเอาบุญเอากุศลเอา เอาบุญ เอาบุญได้กุศลพร้อมก็คือความอดทนอดกลั้นคือความ รู้เห็น บุญกุศลที่เจ้าของเฮ็ดเจ้าของทำนี่คือเป็นกุศล อ่าก็ญาติโยมเพิ่นมาเฮ็ดงาน วัด อุ้มลุ่มซอยกันตอนนี้ก็กินข้าวสวยกินข้าวเพลอยู่วัด เอาสาธุ